ให้มันขู่กันเด้อ <laughs> มามามาบ่วัดได้ขึ้นเด้ ฮะ
ลูกชายเพิ่นสันดอกลูกชายอุปชาหน่อย
บ่ เด้ มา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  วันเกิดเพิ่นบ่ฮื้อหยังกระดังกระเด้ ฮะ
ผู้ใหญ่บ่ไปผู้น้อย
ไปไปไป
เพี่ผู้ใหญ่ไป
ไปมนมนมนรถ ไปก่อนก็ได้ดอก มามา วันเกิดฮื้อหยังก็เดี๋ยวนี้
เอาก็ถวายพระได้ขน่อย
บ่
วันเกิดพระพุทธเจ้าขน่อยนะ
มันจะได้ให้พรถึกดินี่
ให้ยัง
ให้พร บ่ให้พรให้พรวันเกิดกันตั้งหากเนาะ
27อีกคนนึง
เดินชิดๆกันก็ได้นะคะแม่ชีอยู่ข้างหลัง
หน่อยก็หลายแต่งาน เอาไปม้วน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  ยังดอก มาจังประกัด <laughs> ยางน้ำผู้ใหญ่ โอ้ยมนออกใส่บ่ได้ได้บาดเลยครับ เอา เอา ขุดเลิกปานนี้บ่มีน้ำเลยเนาะ มัน6 เมตรนี่ เอา จับ จับเอา จับเอาไปไว้ โอ้ กล้าไว้จับ
ใครอยู่บ่ฮ้อนปานใดกันนะ จ้าบ่ฮ้อนปานใด
เอา โอ้สาดยางงามเลยนะมาปูน ออกไปนะ บ่ไปละ <laughs> พอแล้วเด้อ เออ โอ้มันธรรมดาตัวนี้ มีกุฏิเรียงราย โอ้โหโหโห แม่นละ ให้มันตากแดดนะให้มันตากแดดมันจังสิ
ดูดลงใส่น้ำสามันจะเป็นสี น้ำทะเล
เออ
ตาผมใหญ่ใช่ไหม
ให้มันตากแดดมันก็บ่มันก็เศร้าเป็นด่างนะ
ดูดน้ำสาขึ้นเน็ตน้ำประปามัน เป็นด่าง ส่วนมากคน
แม่นละ โอ้ยก็อยู่
มากกับเขาใส่เลย
มันก็เลยเป็น
ขาดเป็นถังน้ำแล้ว
มันก็เลยเป็นด่างบัดนี้
ตัวนี้ก็ละได้พูดไปแล้วบ่นี่ เอา ให้ออกมา โอ้ยนี่
เอ้ย คุณ พิธีเป็นไรนะแม่นแล้ว
ห้องเก่านี่
โอ้ มันธรรมดาตัวไหนเนาะ นะ
<laughs>
แม่นละ
ข้าว30 ปีกับพัง เอาอย่างนี้นี่ต้องปูนแบบมาตรฐาน เสาบนหอมแยกตามมันคือสเปคของการก่อสร้าง
เออนี่ละที่มันพังทับหัวเขาบาง
เออนี่ละนี่100 ปี 100 ปี200 ปีอะไร ถึงร้อยขนาดอาจารย์นี่
แม่นแล้ว
ปูนมันก้อนนี่นี่กัดเขาก้อนนี่ พี่ผมไม่รู้เลย
สาธุเจ้าค่ะหลังจาก
ศรัทธาญาติโยมที่ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามารวมกันที่ศาลาพระพรหมนะคะ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อร่วมพิธีทอดถวายผ้าป่าสามัคคี ร่วมสร้างสมเด็จองค์ปฐมมหามงคลธรรม และร่วมถวายภัตตาหารเช้ากันเจ้าค่ะ น้อมถวายผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ
เอาพรก่อน เอาก่อนเลย
ก็บ่ให้พรพร้อมภัตตาหารโลด
บ่แล้ว สามเทื่อยัง
บ่ ห้วย ให้หลาย
มาสามเทื่อกัน
โอ้ย คุ้มค่าอยู่ตัวนี้ ใส่งานพระกรรมฐานเลย
ภัตตาหารยังเบา
เอา ภัตตาหารกับบริวารเด้ ภัตตาหารกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้เด้ ภัตตาหาร
สาธุ สาธุ
สอนเฮ็ดได้ แบมือตั้งเลย ชัก
ฟังถูกแล้ว
ชักผ้า ว่าชักผ้า ซักผ้าบ่
สาธุ
เอาได้บัง ที่บ่ลบบ่
ให้
มือไม่
มาไม่
เดชว่าแม่ ประธานนะบ่อยากให้บอกขึ้นผมเข้าตามแต่ ก็แม่
อปโลกนกรรม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคภันเตสังโฆชานาตุอายังปัทมภาโกเทระสะปะปุณติอวเสสาภากัมหากังปะปุนันตุภิกขุจาสามเนราจากาธาจายาธาสุขังปริปุญชันตุ
สาธุ
แล้ว
พอดีบ่
เอาอยู่
พอเนี่ยพอ
สัมโมสัมโมจังไงก็ได้
หลวงพ่อที่ให้อยู่ว่าให้โยมโยมให้โยม มันสิสัมโมจังหน่อย
ถ้าเป็นสัมโมจังไง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโต
เป็นเทศแม่งแล้วล่ะ
เปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพ
พิ โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
โน พลโด
ธีโร วัณณโด ปฏิภาณโด สุขัสสะ นาถเมธาวี สุขัง โส อธิคัจฉติ อายุ ทัตวา พลัง วัณณัง สุขัญจะ ปฏิภาณโด ทีฆายุ ยาสวา โหติ ยะถา ยัตถุปปัสสติติ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทา โสตถิ ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทา โสตถิ ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถิ ภวันตุ เต
สาธุ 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 เตรียมตัวกราบพระพร้อมกันเจ้าค่ะ กราบ กราบ
เฮ็ดพิธีนี่เนาะ เอามา มา บัดนี้ยกมา ภัตตาหารทั้งหลาย
สาธุเจ้าค่ะ ขอเจ้าหน้าที่นะคะ ช่วยกันลำเลียงภัตตาหารนะเจ้าค่ะ มาถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะเจ้าค่ะ
ลำเลียงกันเด้อ ลำเลียงกันเด้อ เอาหน่อยได้ดิ ว่าไงมา